ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมดีมินดี้ที่ฟิสิกส์นะครับ กับเกม
やだち。
เกมคลิกคลิกคลิกนั่นเองนะฮะ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับ อืม ฟินครับ เป็นเกมฟิน ฟินสุดๆ อืม อืม เกมโหลดฟรีบน Steam นะฮะ ท่านสามารถหาโหลดได้ใน Steam นะฮะ
ダメち。
เป็นเกมกดที่แบบ ฟินมากเลยท่านผู้ชม คือที่ผมกดนี้มือล้วนๆนะ โอ้ยโอ้ยเจ็บมือ เจ็บมือ เอ้ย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 โอ้ย
あんた早いち。
เปลี่ยนด่านนะฮะ นี่เล่นมาสักพักแล้วครับผม ก็อย่างที่เห็นนะ ทำไมมันแพงจังวะ skill
やだち。
ซื้อตัวช่วยครับ ก็เป็นเกมที่ให้โหลดฟรีนะฮะ บน Steam นะฮะ
ダメち。
ก็ใครอยากฟินนะครับ อยากดูภาพอนิเมะอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ผมนี่ฟินจังเลยอ่ะ สามารถซื้อตัวละครนะฮะ แต่งตัวให้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเสียเงินนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทก็ว่ากันไป อยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะฮะ ซื้อดาบได้นะครับ แต่ก็เสียเงินนะครับ ตามนั้น
やられちゃった。
อันนี้จะเป็นเหล่าสัตว์นะครับ พวกนี้ก็ต้องเสียเงินเหมือนกันนะครับ เพื่อเพิ่มค่านู่นนั่นนี่ ก็ถ้าใครแบบเล่นไม่คิดอะไรก็ เนี่ย ซื้อเกมแนวแนวนี้เล่น เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
私がや
ก็กดกดดูชุดดูบรรยากาศอะไรกันไปนะฮะ ฟินกันไปกับ การพากย์ที่แบบ
もうダメ。
ได้ใจอ่ะ มันได้ใจจริงๆอ่ะ ดูสิ เอ้ย ฟิน
やだち。
บอกเลยว่าฟิน
にゃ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 。
อ๋อ สุดยอดมากเลย อ่ะ อืม อืม อืม
かぬ。
อ่า บอส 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 อืม
無駄じゃ。
บอกเลยครับ เนี่ย มือ
嫌じゃ。
ก็จะเป็นมอนซ้ำๆนะฮะ แต่
まだまだ。
ฟังเสียงครับ
やられましたわ。
อืม
いや。
มาซื้อ skill ครับ
あ、やられちゃった。
Generator อ๋อมีตัวช่วยตีด้วยนะ
にゃ。痛いにゃ。
<laughs>
いった。ちょっといった。もうダメ。
มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วว่ามีตัวอะไรด้วยอ่ะโอ้ได้เงินเอ้ยกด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 โอ้โหเงินตกเยอะเลยโอ้ยรวยรวยอย่างนี้ต้องซื้อตัวใหม่ครับภาพเขาให้ภาพเขาให้หมดครับเงินฮะโอ้โหดูดูรถดูรถดูเลือดรถ
にゃん。
โอ้ยบอสไม่ได้
にゃん。にゃ。
ปิงบิ๊กแคทด้วยนะฮะ
もう
แหม
許してにゃ。
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่
ダメですわ。
กดตรงไหนเราก็ฟันได้ฮะฟันได้หมดเลยนะฮะเราฟันได้นะฮะอืมอืม
にゃにゃ痛いにゃ。
ซื้อซื้อซื้ออัพเลเวล
ね、やだち。
กอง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 ก็ถ้าอยากดูนานๆนะครับก็ไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับ
やだち。
แต่ถ้าอยากผ่านด่านนั้นเร็วๆก็อัพไปเลยนะฮะแล้วก็อืมฟินครับมันฟิน
まだなの。まさか。
บิ๊กดากอนนะตายไปเรียบร้อยแล้วนะ
そんな。
อัพได้ตอนเลเวลร้อยอันนี้สองร้อยอ่าโอเคก็มาให้ดูกันนะครับขำๆนะฮะสนุกดีก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับอ่าโหลดฟรีแล้วใน Steam นะครับอยากเสียเงินแต่งชุดตัวละครอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอ้ยมีปีกด้วยเหรอแฟรี่ไอ้ไอ้
やだち。
มือล้วนๆมือล้วนๆมือผมนี่แข็งแรงจะบอกให้เก่งกว่าซูเปอร์แมนกดกดเข้าไปอืม
にゃ
มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว
うにゃー。
เหมียวไหมเหมียวนี่ฮะ
どうして？
อยากเปลี่ยนอะไรมากกว่านี้ก็เสียเงินนะครับ ก็ จัดไปนะฮะใครชอบนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอตัดเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็ไปโหลดกันมานะครับโอ้มันสุดยอดมากเลยอืมอืมอืม